ค่ะวันนี้ก็เลยจะมาถามอาจารย์ไว้ว่าดวงการเงินร้อนแรงมากเลยร้อนยิ่งกว่าอากาศประเทศไทยอีกอ่ะ
ฮะ ครับตอนนี้อากาศร้อนมาก
ใช่อยากอยากจะรู้ว่ามีราศีไหนบ้างมีราศีหนูไหม
<laughs> ครับ ครับราศีแรกราศีมังกรนะครับ
ค่ะ
ราศีมังกรเนี่ยคือการเงินเขาพุ่งขึ้นมานะฮะจากช่วงก่อนหน้านี้คือการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็แนวโน้มจังหวะของราศีมังกรเนี่ยพอในช่วงที่ดาวอังคารเดินปกตินะครับจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีโชคใหญ่
อืม อืม
เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงพฤษภาเป็นต้นไปเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนราศีถัดไปคือราศีตุลฮะราศีตุลเด่นในเรื่องการเงินเพราะว่า ดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับในช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าดาวอังคารโคจรแบบวิปริตจึงทำให้คนเกิดราศีตุลเหมือนได้เงินไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับคราวนี้ในช่วงพฤษภาเนี่ยเป็นจังหวะร้อนแรงนะครับมีโอกาสเด่นทั้งเรื่องของงานรวมไปถึงเรื่องการเงินดีขึ้นครับราศีถัดไปคือราศีพฤษภครับเป็นเกณฑ์ที่ได้ดวงชะตาเรื่องการเงินดีที่สุดในรอบสิบสองปีนะครับจุดเด่นคือดาวพระพฤหัสเนี่ยดาวลาภะโคจรเข้าทับเรือนการเงินทำให้ชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มในเรื่องของการได้เงินก้อนนะครับแล้วก็ทำอะไรในช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามาแบบไวๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ราศีถัดไปนะฮะคือราศีกุมครับ
อ่ะมาแล้วราศีกุมมาแล้ว
นะฮะ ราศีกุมราศีกุมก็จะมีอิทธิพลของดาวการเงินที่ดีในปีนี้รวมไปถึงในเรื่องดาวประจำตัวนะครับก็คือว่าโดดเด่นในหน้าที่การงานนะครับในเรื่องของการทำงานรวมไปถึงในเรื่องการปั้น
ค่ะ
branding นะครับเหมือนในเทปก่อนๆเราคุยกันในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย
อ่า
ชาวราศีกุม
ก็มาด้วย
มี ใช่มีโดดความโดดเด่นในเรื่องของการงานทำให้การเงินในปีนี้ร้อนแรงนะครับ
ค่ะ เตรียมรับทรัพย์กันเลย
ส่วน ราศีถัดไปคือราศีเมษครับ
ค่ะ
คนเกิดราศีเมษเนี่ยจะเป็นจังหวะของการที่ลุ้นหรือคาดหวังอะไรใหญ่ๆในชีวิตจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับเพราะว่าราศีเมษเขาเรียกว่า คือเป็นราศีที่มีความขยันความอดทนแล้วก็อะไรที่ทำมานานๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้
ค่ะ
จะประสบความสำเร็จดีในปีหกแปดอะไรที่เคยผิดหวังคาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามที่คาดคิดนะครับก็จะเห็นผลว่าได้โอกาสดีๆรวมไปถึงความสำเร็จในรอบปีนี้ด้วยเช่นกันครับ
อืม อ่า มังกรกุมเมษพฤษภ
ครับผม
ตุล
ตุลฮะ
ค่ะทั้งห้าราศีนี้ก็คือเหมือนแบบว่าช่วงนี้ก็รับทรัพย์กันไปเลยนะก็ทั้งดวงร้อนแรงนะคะแล้วก็ถึงแม้อากาศร้อนแรงก็มีเงินแน่นอน
ห้าราศี ฮะ ครับ ยิ่งร้อนยิ่งรวย
ยิ่งร้อนยิ่งรวยโอ้โห
นะฮะอากาศร้อนหน้าร้อนแต่ว่าดวงของเขารวยเป็นพิเศษนะครับครับผม
มาแรงมากๆเลยค่ะอ่ะ ใครที่อยากดับร้อนเนาะก็มาที่คาเฟ่สวยๆที่นี่ได้ค่ะ Marble Cafe ค่ะอ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบฟังคำทำนายสนุกสนุกอย่างนี้นะคะ ดวงดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามหมอไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามเพจดวงดีด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย